สนับสนุนโดย ซี โฟร์ Season จาก ที โอ เอ
สวัสดีครับ
วันวานอรุณภาค่ะ
ผมอาร์ตอาคิระครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
The Poll เข้าใจความต่าง
อย่างมีสไตล์ค่ะ อาร์ตคะสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ รายการของเราขอเอาใจแฟนๆซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพกันตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราจะขอเริ่มต้นด้วยคุณชายประวรรุตงั้นไปชมกันเลยดีกว่าครับ
จริงๆแล้วผมก็ได้เล่นละครมาพอสมควรนะครับแต่บทบาทที่ผมอยากจะเล่นเนี่ยก็ก็มีอยู่หลายบทบาทแต่ถ้าจะให้เลือกสองอันเนี่ยก็มีระหว่างเป็นมือปืนโหดร้ายกับอีกบทหนึ่งคือเป็นบทเป็นคนโรคจิตซึ่งต้องใช้การแสดงที่แบบลึกซึ้งมากเลยครับอยากจะทราบว่าคุณผู้ชมอยากจะให้ผมเล่นบทไหนมากกว่ากันครับผม
ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มตัวอย่างเฉพาะของเราในวันนี้กันดีกว่านะครับว่าระหว่างผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ไปค่ะ
คนโรคจิตมากกว่าครับอยากรู้เหมือนกันว่าสาวๆจะกรี๊ดบ้างไหมฮะ
เป็นมือปืนบุคลิกร่างกายเขาเหมาะสมมากกว่าจะเป็นคนโรคจิต
เล่นเป็นคนโรคจิตอะค่ะเอาแบบจิตมากๆเลยนะคะเอาแบบเพิ่งหลุดจากโรงพยาบาลบ้าค่ะ
เล่นเป็นมือปืนสุดโหดอะค่ะแบบไล่ยิงนางเอกได้ยิ่งดีเลยค่ะ
และเมื่อสรุปผลสำรวจของสังคมออฟไลน์ที่ได้จากการตอบแบบสอบถามนะครับผู้ชายกับผู้หญิงมีความคิดที่คล้ายกันครับโดยอยากเห็นพี่โป๊ปรับบทเป็นมือปืนสุดโหดมากกว่าคนโรคจิตโดยกลุ่มผู้หญิงเลือกมากที่สุดที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับกลุ่มผู้ชายที่เลือกมากที่สุดที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ดังนั้นผลรวมสังคมออฟไลน์จากสองกลุ่มนี้จึงอยากเห็นพี่โป๊ปรับบทเป็นมือปืนสุดโหดมากกว่าที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งเหมือนกับผลสรุปจากสังคมออนไลน์ที่ได้จากแฟนเพจ The Poll ที่อยากเห็นพี่โป๊ปรับบทเป็นมือปืนสุดโหดมากที่สุดที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ
ส่วนความคิดเห็นคือมือปืนสุดโหดพลิกบทบาทใหม่ก็ดีเหมือนกัน
คนโรคจิตค่ะเพราะว่าบทบู๊เคยเล่นมาแล้วน่าจะลองเปลี่ยนดูบ้าง
ครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับทุกความคิดเห็นจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของโป๊ปธนวัฒน์ด้วยนะครับครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่โป๊ปธนวัฒน์หรือว่าคุณชายประวรรุตมากๆเลยนะคะ
และก็ถึงเวลาของพี่ชายใจดีของพวกเราพี่ป๊อปวราวุธกันแล้วนะครับไปฟังกันดีกว่าว่าวันนี้พี่ป๊อปเนี่ยมีข้อคิดดีๆอะไรมาฝากกันบ้างครับ
จากนั้นไปต่อกันในช่วงสุดท้ายเลยค่ะกับช่วง
อี ที ซี
สวัสดีครับการเปลี่ยนแปลงบทบาทอาจมาจากปัจจัยรอบด้านแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรจะเปลี่ยนแปลงเลยนั่นก็คือความดีงามภายในจิตใจไม่ว่าคุณจะรับบทบาทใดในชีวิตก็ตามนะครับเพราะทุกคนบนโลกมีความแตกต่างที่รอความเข้าใจ และนี่คือเข้าใจความต่าง อย่างมีสไตล์ครับ สวัสดีครับ
หนุ่มโป๊ปธนวัฒน์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีผลงานละครกับทางช่อง สาม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับละครดอกส้มสีทองค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ หนุ่มโป๊ปได้ร่วมแสดงในซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายปวรรุษที่สร้างกระแสและความประทับใจให้กับคุณผู้ชมอย่างมาก และล่าสุดหนุ่มโป๊ปกำลังจะมีผลงานละครเรื่องสามีตีตรา ประกบคู่นางเอกพลอยเชอร์มานค่ะ ผลงานรีเมคละครของผู้จัดนางเอกมากฝีมืออย่างพี่แอนทองประสม แฟนๆของหนุ่มโป๊ปอย่าลืมติดตามผลงานได้เร็วๆนี้นะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสีโฟร์ซีซั่นจาก ที โอ เอ ครับ
เสื้อผ้า styling โดยทีมแฟชั่นนิตยสาร L'Officiel
และก็สถานที่สวยๆสุดชิคธัญญะช้อปปิ้งพาร์คครับ
ติดตามรายการของพวกเราได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธหลังรายการเรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Poll เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์ครับ